คลิปนี้จะพาท่านผู้ชม <coughs> มา เที่ยวชมมาดูเขาแข่งเรือนะครับท่านผู้ชมงานแข่งเรือไทยลาวเวียดนามนะครับวันนี้ที่สนามแข่งน้ำโขงนี่เลยครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศนะครับวันนี้ ฝนฟ้าไม่มีครับก็ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับแดดจ้าเลยนี่เลยครับ
แดงๆนี่นะ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูอันนี้จะเป็นสนามนะครับเขื่อนริมโขงครับท่านผู้ชม
ใช่
เขื่อนริมโขงเขาก็เปิดให้รถวิ่งไปวิ่งมาได้โน่นไปถึงสะพานขาวโน่นนะ รถวิ่งได้นะครับเปิดให้รถวิ่งนั่นไปมาได้นะครับ สำหรับตัวเขื่อนริมโขง ปีนี้ <laughs> ได้แข่งสมใจแล้วครับตรงนี้นะครับนู่นยาวไปถึงเกือบ แลนด์มาร์คเลยนะครับ สถานที่ตัดสินแข่งเรือนะครับ ระยะทางการแข่งเรือเท่าไหร่ก็บอกว่า900 เมตร 900 เมตรว่าอย่างนี้นะโอ้ในลำน้ำโขงนะครับ โน่นเลยอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะไปดูสนามเขาแข่งนะครับท่านผู้ชมจะมี2รอบนะ2รอบด้วยกันที่จะพาท่านผู้ชมมาดูแต่ก็ไม่รู้ว่ากี่รอบแล้ววันนี้นะครับหรือเมื่อกี้ก็เพิ่งมาถึงช่วงค่ำๆนี่เองช่วงที่เขาจะ รอบชิงกันแล้วนะครับชิงชนะเลิศกันนะครับ คนก็เยอะนะ คนมาดู เรือทั้งนั้นเลยครับนี่เลยนะครับเรือ ก็แล้วลากขึ้นไปนะครับขึ้นไปเมื่อกี้เพิ่งผ่านมานะครับเพิ่งแข่งกันมาทีนี้ก็เอาลากกันขึ้นไปโน่นนะครับจุดเส้นชัยข้างบนโน่นเลยนะครับ ลากกันไป บ่อยนะครับ จะเป็นรอบชิงว่าอย่างนี้นะรอบค่ำนี่รอบชิงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงผู้พากย์ เขาเลยนะครับ พากย์เรือนะครับ เราก็คงไม่ได้ไปพากย์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงจากซาวเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศครับท่านผู้ชมบรรยากาศ ในบริเวณนี้นะ เต็มไปหมดเลยรถนะครับ แต่ช่วง เห็นเขาบอกว่าช่วงกลางวันคนนี่เยอะกว่านี้นี่ช่วงค่ำก็เลยคนกลับบ้านไปมั่งก็มีนะครับแต่ก็ยังแน่นอยู่นะครับ นี่เลย เต็นท์ยาวเลยครับท่านผู้ชมเต็นท์นี่ยาวเลย เกือบกิโลได้นะเต็นท์กางเต็นท์ริมโขงเนี่ยนะ คู่นี้นะครับ จะเป็นการแข่งระหว่างเท่าไหร่กี่ฝีพายล่ะ35แล้วก็55ฝีพายโอ้คงจะสนุกยิ่งกว่าวันนี้อีกนะครับวันนี้เพิ่งเริ่มนะครับเอ้านี่เลยครับ
มาแล้ว
ฟังเลยครับเสียงบรรยายจากทีมเลยจาก ชาวเลยนะครับ
แข่งเรือไทยลาว บึงกาฬ
วันแรก
อ้าวดูกัน
จะเป็นรอบชิงแล้วนะครับท่านผู้ชม
พายกันออกมาพายกันออกมาดูที่ว่าจะถึงเส้นชัยเวลาไหนครับพี่น้อง
หนึ่งกระจกโยกกันมาแบบสบายสบายครับว่าคู่นี้ตกลงปรงใจตกลงปรงใจกันเป็นที่เรียบร้อย
มาแล้วมาแล้ว
น้ำโขงก็แห้งลงเยอะแล้วล่ะนะครับ
แล้วครับระหว่าง ทีมงานของบอลปุ๋ย กับเทพราชพฤกษ์ครับไม่มีอะไรพลิกโผครับเพราะในทีมงานของเทพราชพฤกษ์นั้นค่อยๆพายนำมาเล็กน้อยครับ แล้วก็โยกกันมาเรื่อยๆผ่านมาประมาณ800เหรอผ่านแล้วประมาณ300 เมตรผ่านพ้นมา ก็โยกเกกันมาครับว่าไอ้คู่ต่อไปไม่ยอมกันไอ้คู่นี้มันจะเป็นก็เลยต้องให้
ครับก็ถือว่าตามกติกาครับรอบรองชนะเลิศถ้าคู่ใดคู่หนึ่งนั้นไม่ยอมกันก็คู่นั้นก็ต้องพายเหมือนกันครับก็ถือว่าในนามของเทพราชพฤกษ์ครับหรือว่าพรปู่กบนั้นวันนี้มือวางอันดับหนึ่งของสนามนี้ก็ฮิวในนามของพรปู่วินครับหรือว่า
โอ้ห่างกันนะครับห่างกันพอสมควรเลย แต่รู้สึกว่า
ไม่ผ่าจระเข้
อีกฝั่งหนึ่งจะไม่สู้แล้วว่าอย่างนี้แล้ว <laughs> เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้ช่วงเรือแล้วว่าอย่างนี้ก็เลยอีกฝั่งหนึ่งเลยไม่สู้เลยนะครับ
สบายบือแล้วก็สบายที่สุดในโลกเจ้าเอ๋ก็น่าจะได้ควงพายแบบสบายสบายครับไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากดอกไม้แล้วก็งูเขียวตัวน้อย
อีกฝั่งหนึ่งไม่สู้แล้วนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา ล้ำไปจนลำเรือแล้วก็เลยไม่สู้หรือยังไงประมาณนี้นะครับ
ควงพายพี่น้องในคมอีกแล้วควงจนเหนื่อยแล้วครับเจ้าเอ๋วันนี้ควงทุกเที่ยวควงทุกเที่ยว
เดี๋ยวมาดูอีกรอบที่2ครับมี2รอบที่หนุ่มเมืองกาญจะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ รอบชิงเนี่ย
ท่าสะอาดก็ควงพายแบบสบายแต่ต้องควงพายเดี๋ยวเลยหัวข้ามไปฝั่งนู้นแพ้ฟาวก็มาแกต้องไปพายแกต้องไปพายเที่ยวสารกันนะตาเอ๋นะตาเอ๋อันตรายครับ
แกจะเข้าหมู่บ้านใดได้
อันนี้จะเป็นคู่ที่อีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่2เมื่อกี้คู่ที่1นะครับนี่คู่ที่2แล้วนะครับ ฟังเสียงบรรยายนะครับผู้บรรยายก็โอ้มันเหลือเกินนะ นักพากย์เรือนะครับมันมากๆเลย หนุ่มเมืองกาญก็สู้เขาไม่ได้ต้องฟังเขาพากย์เอาดีกว่า
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าน้องน้ำโคถอนบอกว่าสู้ได้สู้ได้สู้ได้แต่จะสู้ได้ไม่ได้ได้ไม่
นี่เลยนี่เลยเอาเลยใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ดูแล้ว ฝั่งทาง ร่องน้ำลึกจะสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> หรือยังไงนะครับ จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ นี่เลยนี่เลย <laughs> ยอมแล้วฝั่งทางโน้นยอมแล้วครับ <laughs> ยอมแล้วยอมแล้ว <laughs> เข้าเส้นชัยแล้วครับท่านผู้ชมสีแดงเลยหรือเปล่าครับ พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมยังมีอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นการแข่งขันเลย เท่าไหร่35 55ฝีพายโอ้ยิ่งจะสนุกสนานยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แค่นี้วันนี้เอาแค่นี้นะครับหอมปากหอมคอเรือ แข่งเรือไทยลาวเวียดนามนะครับที่จังหวัดบึงกาฬเรานะครับ
เทพราชพฤกษ์พร กรมครับ พี่น้อง